อรุณสวัสดิ์ยามเช้าทุกคนค่ะ พบกับ วีเจ Fujihara ยามาโตะในช่วง Happy Free Style ไปกับ วีเจ Fuji ทางช่อง Queen of Heart Channel วันนี้นำเสนอเป็นอาหารเช้าเมนูอาหารเช้าง่ายๆสำหรับเจ้าลูกชายก็คือขนมปังหน้าเนยน้ำตาลนะคะ วันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งที่ฟูจิจะนำมาฝากเพื่อนๆทุกคนก็คือวิธีการง่ายๆฟูจิใช้หม้อตัวนี้แหละหม้อเล็กๆของฟูจิที่เพิ่งได้มาใหม่ในราคาร้อยกว่าบาทนะคะ ทุกคนแล้วก็ส่วนผสมก็จะมีเนยนะคะ มีเนย แล้วก็มี ขนมปังนะคะ แล้วก็มี น้ำตาลทรายแดง นะคะ ทุกคน วิธีการก็คือ ทำให้เนยละลายก่อน พอเนยละลายเสร็จปุ๊บเราก็เอาขนมปังใส่ลงไปในหม้อเลย นะคะ เอาขนมปังใส่ลงไปในหม้อแบบนี้ เอาไปจุ่มกับเนยนะคะ จุ่มกับเนย เสร็จปุ๊บเอาขึ้นมา มันก็จะได้รูปแบบนี้ใช่ไหม เราก็มาชุบกับน้ำตาล ชุบกับน้ำตาลเลย ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ก็จะได้เป็นขนมปังหน้าเนย แค่นี้เองในสูตรของฟูจิง่ายๆ เพื่อนๆสามารถทำเองที่บ้านนะคะ ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีทั้งขนมปังนะคะ เนยไมการีน แล้วก็ซอสต่างๆนะคะ ที่จะใช้ทำเมนูพิเศษอยู่ในตะกร้านะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปช้อปปิ้งกันได้ทุกวันเนาะ น้ำตาลก็มีนะคะ รวมไปถึงอุปกรณ์การทำอาหารนะคะ วัสดุในการทำอาหารนะคะ แล้วก็ขนมอร่อยๆ เราก็มีเพื่อนๆสามารถเข้าไปช้อปปิ้งกันได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียว นะคะสำหรับเช้านี้ นะคะ พอเสร็จปุ๊บเนยมันก็ยังมีอยู่ เราจะทำยังไงกับเนยที่เหลือเราก็หุงข้าวกันทุกคน เราจะหุงข้าวใส่เนยนะคะ ให้ลูกชายทาน ด้วยหม้อใบร้อยใบน้อยๆนี่แหละ เพื่อนๆสามารถช้อปปิ้งหม้อได้นะ หม้อในช่องเราก็มีขายนะทุกคน เออวันนี้ฟูจิจะทำ ข้าวผัดข้าวผัดเนยให้ลูกชายทานด้วยนะคะ วิธีการก็ ไม่ยากทุกคน ฟูจิก็ใช้สูตรแบบฟูจินี่แหละ ที่ไม่เหมือนใครนะคะ ก็คือ ใส่ข้าวลงไปเลย ใส่ข้าวลงไปในเนยที่เราทำไว้นี่แหละ ใช่ไหมเนยที่เราเหลือจาก จากการ ทำขนมปังหน้าเนยเราก็เอาข้าวลงไปนะคะ ผัดข้าวใส่ กับเนยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เติมน้ำ แล้วก็หุงตามปกติ แต่ว่าหม้อใบนี้เขาจะไม่ดีดเองอัตโนมัติ เราจะต้องคอยดูอยู่เป็นเพื่อนเขานะ คอยหมั่นหมั่นคนเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ก็เติมน้ำลงไปนะคะ เอาข้าวใส่แล้ว คราวนี้ก็เอาน้ำใส่ อย่างนี้ นะคะ เดี๋ยวก็รอ คนให้เข้ากัน นี่ นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเติม แม็กกี้นะคะ ซอสแม็กกี้ วันนี้ฟูจิใช้แม็กกี้ฝาเหลืองนะทุกคน หรือถ้าเพื่อนๆมีตัวอื่นอยากจะ